คุณผู้ชมครับ ณ ฐานบัญชาการในเมืองโกรฟ การตัดสินใจครั้งสำคัญกำลังจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของ Williams Racing ทีมระดับตำนาน ที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในวงการฟอร์มูลาวัน หลังจากต้องแบกรับข้อด้อยทางเทคโนโลยีมานานกว่า 15 ปี ในที่สุด ทีมก็เตรียมทุ่มทุนครั้งมโหฬารเพื่อสลัดพันธนาการที่ล้าสมัยนี้ทิ้งไป โดยมีกำหนดการจะเปิดใช้งานระบบ 360 Degree Motion Simulator ที่ทันสมัยที่สุดในช่วงต้นปี 2025 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีระดับเดียวกันกับที่ทีมหัวแถวอย่าง Ferrari, Red Bull และ Mercedes ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน การลงทุนครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การจัดซื้ออุปกรณ์ใหม่ แต่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ถึงความทะเยอทะยานครั้งใหม่ของทีม ภายใต้การนำของเจมส์เวลส์และแรงสนับสนุนทางการเงินจากกลุ่มทุน Dorilton Capital ที่ต้องการเห็นทีมกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง การเดิมพันด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลงกฎ F1 ครั้งใหญ่ ถือเป็นก้าวที่กล้าหาญและเต็มไปด้วยความหวัง การเดิมพันครั้งใหญ่นี้จะสามารถพลิกชะตากรรมของทีมระดับตำนาน ให้กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้สำเร็จหรือไม่ เทคโนโลยีซิมูเลเตอร์ที่แตกต่างกัน ส่งผลต่อการพัฒนานักขับและตัวรถได้อย่างมหาศาลสำหรับ Williams การเปลี่ยนผ่านจากเทคโนโลยีที่ใช้งานมาอย่างยาวนาน ไปสู่ระบบที่ทันสมัยที่สุด เปรียบเสมือนการปลดล็อกศักยภาพที่เคยถูกจำกัดมาโดยตลอด ซึ่งความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือขีดความสามารถในการจำลองการเคลื่อนไหวที่สมจริง ระบบเก่าซึ่งมีแกนการเคลื่อนไหวที่จำกัด ไม่สามารถจำลองการเคลื่อนไหวครบทั้ง 6 องศาอิสระได้อย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแกนยอ หรือการหมุน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้นักขับรู้สึกถึงอาการท้ายรถปัด หรือการสูญเสียการยึดเกาะ การอัปเกรดเป็นแพลตฟอร์ม 6DOF ที่ทันสมัย จะช่วยให้นักขับได้รับความรู้สึกแบบ Seat of the Pants ที่สมจริง ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่ขาดหายไปในระบบเดิม ขณะนี้ซิมูเลเตอร์ใหม่ได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว และกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการปรับเทียบระหว่างฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และโมเดลฟิสิกส์ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกการเคลื่อนไหว ทุกแรงสะท้อนจะแม่นยำและสมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การอัปเกรดครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ใหญ่กว่า เพื่อเตรียมรับมือกับความท้าทายครั้งสำคัญที่กำลังจะมาถึง การลงทุนครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด นั่นคือก่อนการเปลี่ยนแปลงกฎข้อบังคับครั้งใหญ่ของ F1 ในปี 2026 ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติวงการอย่างแท้จริง รถแข่งเจเนอเรชันใหม่ จะมีความซับซ้อนและแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ทำให้ซิมูเลเตอร์กลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา ความท้าทายหลักของรถ F1 ปี 2026 ประกอบด้วย Power Unit สัดส่วนการใช้พลังงานจะเปลี่ยนไปอย่างมาก โดยจะมาจากพลังงานไฟฟ้าเกือบ 50%และเครื่องยนต์สันดาปภายในอีก 50% Active Aerodynamics ระบบอากาศพลศาสตร์แบบแปรผัน จะเข้ามามีบทบาทแทนที่ระบบ DRS ในปัจจุบัน ทำให้นักขับต้องบริหารจัดการหลักอากาศพลศาสตร์ของรถตลอดเวลา ภาระของนักขับ นักขับจะต้องใช้ mental processing หรือพลังสมอง ในการประมวลผลและจัดการระบบพลังงานที่ซับซ้อนมากขึ้นอย่างมหาศาล เจมโวได้ยอมรับว่าภาระงานของนักขับในปัจจุบันก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้ว แต่เขาก็มั่นใจว่าจะสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ "Workload is actually very very difficult for the driver at the moment" เขากล่าว ด้านอเล็กซ์ อัลบอน นักขับของทีม ได้ให้มุมมองที่น่าสนใจ โดยเปรียบเทียบว่าการขับขี่จะคล้ายกับ Formula E ในเวอร์ชั่นที่เข้มข้นขึ้น ซึ่งนักขับที่มี Brain Capacity หรือความสามารถทางสมองในการจัดการระบบที่ซับซ้อน จะได้เปรียบอย่างชัดเจน ด้วยเหตุนี้ ปฏิสัมพันธ์ระหว่าง Power Unit แบบ 50 ต่อ 50 และระบบ Active Aerodynamics จะสร้างพฤติกรรมของรถที่ซับซ้อน และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา Simulator จึงไม่ใช่แค่เครื่องมือฝึกซ้อมอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นห้องวิจัยและพัฒนาหลัก ที่จะช่วยให้วิศวกรสามารถทำความเข้าใจ และหาทางรีดเค้นประสิทธิภาพสูงสุดจากระบบเหล่านี้ได้ ก่อนที่รถจริงคันแรกจะถูกสร้างขึ้นมาเสียอีก ทีมที่สามารถถอดรหัสความสัมพันธ์ระหว่างโลกเสมือนจริงกับสนามแข่งจริงได้ก่อนใครอื่น จะเป็นผู้กุมความได้เปรียบมหาศาลในยุคใหม่นี้ ในอดีตทีม F1 สามารถนำรถไปทดสอบที่สนามแข่งจริงได้อย่างอิสระ แต่จุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี 2009 เมื่อ F1 มีคำสั่งแบน private test หรือการซ้อมส่วนตัวในสนามจริง เพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายมหาศาล การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นทำให้ทุกทีมต้องหันมาพึ่งพาเทคโนโลยีซิมูเลเตอร์อย่างเต็มตัว จนกลายเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ และเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนารถในยุคปัจจุบัน ประโยชน์หลักของซิมูเลเตอร์ในวงการ F1 มีดังนี้ 1. การพัฒนารถแข่ง วิศวกรสามารถทดสอบการตั้งค่าและชิ้นส่วนใหม่ๆ ได้นับพันครั้งในโลกเสมือนจริง โดยไม่จำเป็นต้องสร้างชิ้นส่วนจริงขึ้นมา ซึ่งช่วยให้ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาล 2. การเตรียมความพร้อมของนักขับ นักขับใช้ซิมูเลเตอร์เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับสนามแข่ง ฝึกฝนทักษะ พัฒนา muscle memory หรือความจำของกล้ามเนื้อ และปฏิกิริยาตอบสนองที่เฉียบคม 3. ความแม่นยำและความสมจริง สนามแข่งในซิมูเลเตอร์ถูกสร้างขึ้นจากการสแกนด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์ LiDAR ที่ให้ความแม่นยำสูงทำให้ทุกรายละเอียดตั้งแต่พื้นผิว จนถึงขอบถนนมีความสมจริงอย่างที่สุด อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญในวงการต่างยอมรับว่าซิมูเลเตอร์ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง โดยเฉพาะการจำลองพฤติกรรมของยางที่มี 3 compound Hard Medium Soft ภายใต้อุณหภูมิที่แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์แบบ รวมทั้งการจำลองพื้นผิวที่เป็นหลุมเป็นบ่อในสนามแข่งใหม่ๆ ที่บางครั้งการสแกนด้วยเลเซอร์ ก็ไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วน ถึงกระนั้น ทีมชั้นนำในปัจจุบันต่างทุ่มงบประมาณหลายล้านยูโร ไปกับ Full Scale Factory Simulators ซึ่งเป็นเครื่องจำลองขนาดใหญ่ที่ให้ความสมจริงมากที่สุด และนี่คือเป้าหมายที่ Williams กำลังก้าวไปให้ถึง การลงทุนครั้งนี้จึงไม่ใช่การซื้ออุปกรณ์ แต่คือการยกระดับตัวเองเข้าสู่สมรภูมิเทคโนโลยี ที่ทีมอื่นๆกำลังแข่งขันกันอยู่โดยอย่างดุเดือดอยู่เบื้องหลังนั่นเอง นอกจากนี้ Williams ยังได้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ระยะยาวที่เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญผ่าน strategy ที่หลายคนอาจมองว่าเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเอง โดยมีรายงานว่า Williams เป็นทีมแรก ๆ ที่ตัดสินใจหยุดการพัฒนาในอุโมงค์ลมสำหรับรถแข่งปัจจุบันโดยสมบูรณ์ เพื่อทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดที่มีอยู่ ไปกับการพัฒนารถสำหรับปี 2026 เจมส์โวลส์ได้กล่าวถึงการตัดสินใจครั้งนี้ ด้วยคำพูดที่ทรงพลังและชัดเจนว่า หากคุณต้องการชนะ มีเพียงหนทางเดียว และคุณจะมัวติดอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยุ่งเหยิงก็เพราะเราเอาแต่คิดถึงผลลัพธ์ระยะสั้นมาตลอด 20 ปี การกระทำนี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่ ที่อาจส่งผลให้ผลงานของทีมในฤดูกาล 2025 ดูไม่โดดเด่น หรืออาจจะแย่ลงด้วยซ้ำ แต่มันคือการตัดสินใจที่จำเป็น เพื่อสร้างโอกาสในการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในอนาคต การหยุดการพัฒนาในอุโมงค์ลม และการทุ่มทุนกับซิมูเลเตอร์ใหม่ คือสองส่วนของแผนการเดียวกัน นั่นคือการวางรากฐานที่แข็งแรงเพื่อชัยชนะในระยะยาว โดยการเปลี่ยนจุดสนใจจากอุโมงค์ลมมาสู่ซิมูเลเตอร์ Williams กำลังเดิมพันว่าการเป็นผู้เชี่ยวชาญในโลกเสมือนจริงของปี 2026 จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าการไล่ตามความได้เปรียบเพียงเล็กน้อยในโลกแห่งความเป็นจริงของปี 2025 อย่างมหาศาล การอัปเกรดซิมูเลเตอร์ครั้งประวัติศาสตร์ การเตรียมความพร้อมเพื่อพิชิตกฎระบังคับของปี 2026 และ strategy อันกล้าหาญในการยอมสละปัจจุบันเพื่ออนาคต ทั้งหมดนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่กำลังประกอบกันขึ้น เป็นภาพอนาคตใหม่ของ Williams Racing การเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรอย่างสิ้นเชิง จากทีมที่เคยเน้นการแก้ปัญหาระยะสั้นเพื่อความอยู่รอด ไปสู่ทีมที่มีวิสัยทัศน์และการวางแผนระยะยาวที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม ภายใต้การนำของเจมส์โวลส์และการสนับสนุนจากดอริลตันคาปิทัลดูเหมือนว่ายักษ์หลับแห่งวงการ F1 กำลังจะตื่นขึ้นจากการหลับใหลที่ยาวนาน ท้ายที่สุดแล้ว การเดิมพันด้วยเทคโนโลยีและวิสัยทัศน์ครั้งนี้ จะส่ง Williams กลับไปยืนบนโพเดียมอย่างศักดิ์ศรีได้อีกครั้งหรือไม่ เวลาเท่านั้นที่จะเป็นผู้ให้คำตอบ